สุดยอด ไข่เต็มท้อง สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวโอ๋พาพี่พาน้องมากินหมึกไข่นึ่งจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> ก็ยันเขาบอกผิด <laughs> หมึกไข่นึ่งจ้ะพี่น้องจ้า เอาแล้วก็พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อพี่น้องเด้อ มาจะโซจะว่าอะไรอย่าห่าง ยำ แกะคาวกับพี่น้องจ้า อันนี้คือขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะพี่น้องเอ๋ย โอ้ย ปลาหมึกขาวขาวพี่น้องเอ๋ย อันนี้ต้องจัดไปนะจ๊ะพี่น้องจ๋า โอ้ ข้อยเห็นแล้วข้อยตกใจ <laughs> โอ้ย มีแฮง มาพี่น้องมา แกะคาวเรียบร้อยพี่น้องจ๋า หมึกไข่พี่น้องเอ๋ย หมึกไข่นึ่ง พุ่นน่ะ ใหญ่ให้เบิ่งข้างในพุ่นน่ะ อุ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พี่น้องจ๋า จั่งใดดีบาดนี้ เอา ฉีกออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ปูน มาจัดแบบเป็นตัวเลย คุยเลยจ้ะพี่น้องจ๋า คุยกับน้ำจิ้ม อันนี้จิ้มซีฟู้ด โอ้ย พี่น้องจ๋า เห็นบ่ กัดเป็นตัวๆ ไปเลย โอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดจ้ะ เจนนี่ก็ไม่ได้หรอ <laughs> แซ่บมากพี่น้องจ๋า นึ่งใส่สมุนไพรจ้ะ ให้เบิ่งข้างใน แซ่บจ้ะพี่น้อง คลิปนี้นะจ๊ะ ก็สิถามมาต่อไปได้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามีคนสงสัยพี่น้องจ๋า มี FC สงสัยมาว่าสาวโอ๋จังหวัดอะไรนะพี่น้องเนาะ สิอยากฮู้ประวัติสาวโอ๋นะจ๊ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้สาวโอ๋ก็เลยจะมาบอกนะจ๊ะพี่น้องเด้อ กินไปด้วยตอบไปด้วยนะคะ มาขออีกสักคำหนึ่งพี่น้องจ๋า <laughs> ขออีกสักคำหนึ่งก่อนเด้อ หมึกไข่ สุดยอดเลยพี่น้องจ๋า แซ่บ นะจ๊ะพี่น้องจ๋า สาวโอ๋นะจ๊ะ ประวัติสาวโอ๋เด้อพี่น้องเด้อเป็นคนจังหวัดอุบลพี่น้อง เป็นคนจังหวัดอุบลได้แต่กำเนิดแต่พี่น้องจ๋าพอดีว่าไม่ได้แฟนอยู่บุรีรัมย์จ้า สาวโอ๋เป็นคนอุบลนะจ๊ะเป็นคนอุบลมาแต่กำเนิดเลย แต่พอดีว่าไม่ได้แฟนอยู่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็มีลูกจ้ะมีลูกหนึ่งคนนะพี่น้องจ๋า มีลูกหนึ่งคน อายุกับปากะอายุกะ36เลยจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> เฒ่าแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> อายุสาวโอ๋ก็36แล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเฒ่าแล้วนะพี่น้องเนาะ ว่าสาวโอ๋ก็ยังไม่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าสาวโอ๋ก็ไม่มีอะไรมากมายเด้อพี่น้องเด้อประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละจ้ะตอนนี้ก็อยู่คือว่าอยู่บุรีรัมย์นะคะพอดีว่ามาสร้างครอบครัวอยู่นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ว่าสาวโอ๋ก็มีหยังหลายจ้ะมีแค่นี้แหละ <laughs> ตอบให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อตอบให้แล้วเด้อพอเพิ่นถามมาพี่น้องจ๋า มาจัดต่อเลยข่อยคุยแล้วคุยอีกอยู่บัด <laughs> สะใจ อันนี้โลนึงพี่น้อง อันนี้1 โลจ้ะ1 โล มาหันตัวมาหันไข่พี่น้องจ๋า อันนี้โล150 บาทเดี๋ยวหอดปลาหมึกไข่น้ำพี่น้องสุดยอดเลยจ้ะเนี่ย <coughs> ขึ้นคอ อร่อย หอมสมุนไพรจ้ะ สะโอนหนึ่งแซ่แอมตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ใบโหระพาน้ำพี่น้อง หอมหอม เต็มท้องอยู่พี่น้อง สุดยอด ไข่เต็มท้อง สุดยอดมาก ฟินเลยจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ฟินเลย โอ้ย เพิ่นอะไข่เต็มท้องอะ สุดยอด จี๊ดจ๊าดดีพี่น้องจ๋า โอ้ย น้ำจิ้มกับเผ็ดจ้ะบัดนี้ โอ้ย เข้ากันสุดๆ พี่น้องเอ้ย เผ็ด เปรี้ยว หวานจ้ะพี่น้องจ๋า รสชาติสาวโอ๋ อยากให้ซิมอีหลีจ้ะ แซ่บแซ่บน้ำจิ้ม <laughs> เฮ็ดอิหยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย <laughs> ที่ไหนก็ไข่ ที่ไหนก็ไข่อะ อย่าให้ขาดตอนพี่น้องจ๋า จัดไป ขอซดน้ำก่อนได้ไหม สุดๆ ฟินมาก บรรยากาศก็ดีครับพี่น้อง ลมพัดวอยๆ หวาน ให้สิผงใส่ตาเจ้าของ เผ็ด แมงวันกับแมงวันแบบนี้ ตัวที่สามพี่น้องจ๋า มึง จะรู้ จะรู้พี่น้อง มึงเห็นเรื่อง สุดยอดดีจ้ะเนี่ย โอ้ย ฟิน <laughs> ฟินมาก ข้างในมันยังฮ้อนพี่น้องจ๋า ช่วงฮ้อนใส่เผ็ดตีใส่กันมันน้ำตาแตก <laughs> เหี่ยปากเหี่ยคอ ก็เลยสิขโรย เลยสิหลุดมือ <laughs> ตัวน้ำจิ้มข่อยก็ได้ ไป เผ็ด ต้องค่อยๆ ซดพี่น้อง เดี๋ยวมันจะตีขึ้นหัวดัง มันจะตีขึ้นหัวดังจ้ะ มันก็สิไอ <laughs> อันนี้เป็นกับแกล้มอย่างดีพี่น้องเด้อ เผ็ดมาก โอ้ย จมูกแตก แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า อ่ะ ไปก่อน สักหน่วยพี่น้องจ๋า อีกสักหนึ่งหนวด โอ้ย สุดยอดโพดโพ สุดยอดจริงๆ ว้า น้ำตาแตก เผ็ดสุดยอดพี่น้องจ๋า อ้าย โอ้ย มีแฮง โอ้ย ใส่สีอิ่มยางคายพี่น้องจ๋า น้ำตาแตกนะ <laughs> อ้าย น้ำตาแตก ขี้มูกแตกเลยพี่น้องเอ๋ย อ้าย แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า บอกได้เลยว่าแซ่บสุดยอดมากพี่น้องเอ๋ย เบิ่งน้ำจิ้มก่อน เผ็ดเปรี้ยวหวานสะใจดีจ้ะพี่น้องจ๋า เออ วันนี้ก็แม่นแบบหมึก เอ้ย นึ่งปลาหมึกไข่นะพี่น้องเนาะ มีแต่ไข่ดีจ้ะพี่น้องจ๋า โลละ 150 บาทพี่น้องจ๋า แม่นี่ผู้ใดอยากเฮ็ดกินลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บอีหลีจ้ะ เออ ตอนนี้ข้อยน้ำตาแตกเลย <laughs> เผ็ดโพดโพ ถ้ามักคลิปนี้นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้สาวโอ๋ด้วยนะจ๊ะเด้อ ที่สำคัญนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ของสาวโอ๋จ้า สำหรับคลิปนี้สาวโอ๋ขอลาไปก่อนจ้า พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ปากโปไปแล้ว